สวัสดีครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็เป็นวันพุธเนาะครับเนาะ ทางกว๊านพะเยาเพิ่นก็จัดถนนคนเดินครับ ริมชายกว๊านพะเยาครับพี่น้อง ผมก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศกว๊านพะเยาครับ เนี่ยครับ กำลังสวยงามเลยครับช่วงนี้ ก็สิเลยลวดพาพี่น้องย่างเบิ่งตลาดครับ ว่าเขาขายอิหยังกันครับพี่น้อง เว้าแล้วก็จวดเลยครับพี่น้อง ไป เวลาช่วงนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงเกือบหกโมงครับพี่น้อง ครับ คนก็เริ่มมาย่างตลาดนัดครับพี่น้อง ได้เต็นท์สีขาวยาวไปสุดสายตาเลยพี่น้อง มากมายหลายอย่างครับพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ ขายหยังก็ได้ ผมก็ย่างถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ตลาดช่วงนี้ก็สิมีนักเรียนนักศึกษาครับ แล้วก็ชาวประชาวัยทำงานครับมาย่างครับ มากมายหลายอย่าง ของหวานของคาว ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับ ลูกจอกลูกชิ้น พริกสอก พิซซ่า ปลาหมงปลาหมึกครับพี่น้อง ไปย่างหาเอาโลดพี่น้อง พาย่างไปเรื่อยๆ อยากเบิ่งหยังอยากกินหยังก็เลือกเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงไฮซีซั่นครับพี่น้อง แฮ่งช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ รถป้ายต่างจังหวัดหลายหลายพี่น้อง ร้านอาหอกร้านอาหาร โรงหลอกโรงแรมนี่เต็มครับ แทบบ่มีหม่องจอด เพิ่นก็พากันมาปูสาด นั่งกินข้าว บางคนก็เอาเก้าอี้มานั่งเบิ่งบรรยากาศ กินข้าวไปนำครับพี่น้อง ดื่มบรรยากาศธรรมชาติ ณ กว๊านพะเยาไปนำครับพี่น้อง ครับ คนก็เริ่มมาย่างเบิ่งของแล้วครับ พาย่างตลาดแล้วก็พามาแวะเบิ่งครับ เขาพายเรือริมกว๊านพะเยาครับพี่น้อง นะครับ สวยงามครับพี่น้อง เนี่ยครับ ช่วงนี้เขาก็สิฮอดเทศกาลแข่งเรือครับ ก็สิมีคนมาซ้อมพายเรือครับ บางคนก็มาเช่าเรือแคนูครับ แบบเหมาลำครับ พายออกกำลังกายครับพี่น้อง งามงามครับบรรยากาศ เบิ่งวิวแล้วมาเบิ่งตลาดครับพี่น้อง นี่สิถ่ายทางยาวให้เบิ่งครับพี่น้อง มีเต็นท์สีขาวครับ สุดลูกหูลูกตาเลยครับพี่น้อง พู้นพู้น ยาวขนาดครับ เป็นตลาดนัดวันพุธครับพี่น้อง ถนนคนเดินริมชายกว๊านครับพี่น้อง ผู้ใดอยากเที่ยวดื่มด่ำบรรยากาศก็เชิญเด้อพี่น้องเด้อ ต่างจังหวัดก็มาเที่ยวครับพี่น้อง โรงหลอกโรงแรม นี่ครับ นกยูงครับพี่น้อง อยู่สวน เนี่ยครับ เบิ่งบรรยากาศแล้ว ซื้อของแล้วก็สิย่างกลับแล้วครับพี่น้อง เบิ่งจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ